ใส่น้อบัดนี้อ้าวเอามีหยังอันนี้ก็ฟ้าวแท้โอ้ยนั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่งก่อนฝันบ่เจนงคันเขาฝันบ่
ค่ะ บัดนี้เพิ่นนำมาเข้าฝัน แต่ว่าหนูคิดว่างวดนี้สิมีโชคอยู่เดะ
งวดนี้นะ
อืม
เพราะว่าผีหลอกแหม บ่เคยถูกผีหลอกจักเทื่อ
ดอกกังเว้น
หลอกกลางวัน
มั่นใจได้ว่าสิถือเลขอ่ะ
มั่นใจว่าสิมีโชคอยู่ สิถูกเลขอยู่
โอ
ผีหลอกกลางวันแสกๆเหรอครับ
จ้า
้
โอ้
ผีหลอกกลางวันแสกๆนี่ล่ะ
เออบ่เคยถือผีหลอกจักเที่ย
บ่เคยถูกผีหลอกจักเทื่อ มีแต่ဆောผู้นั้นผู้นี้ผู้เคยเห็น
เออ
แต่ว่าเจ้าของบ่เคยเห็น บัดนี้มื้อวานนี้เปิดประสบการณ์เลยแหม
<laughs>
พ้อของจริงเลยแหม
แล่นนำก้นมอเตอร์ไซค์เลย
จ้า ผีแล่นนำก้น
ควากๆเลยบ่
แม่น
โอ
แนมไป้จั่งซี้มันบ่มีอิหยังเลยเดะ แต่ว่าอั่นมันเป็นป่าบ่มีไก่ก็ถามอยู่ว่าเพิ่นเลี้ยงไก่บ่
อืม
เพิ่นว่าบ่มีไก่พอตัวว่าซั้นเพิ่นว่า
ไก่ก็สิแล่นนำปะรถเนาะ
จ้า หมาก็บ่มี บ่มีอิหยังแต่ว่าได้ยินเสียงกลางวันนี่ล่ะ
อืม จั่งใดก็ถูกว่าติงวดนี้
จั่งใดก็ถูกงวดนี้เพิ่นแล่นนำมาให้โชคแล้วล่ะงวดนี้
ฝันคักฝันแหน่ว่าติ
จ้า บัดนี้
โอ้บ่แม่นฝัน อันพ้อคักพ้อแหน่อือ
อันนี้ความจริง จ้า ไปหาปลาซิวหั้นแหล้ว
<laughs>
<laughs> ไปใส่ตุ้มปลาซิวเนาะบ่ายสอง
มาเอาดูหลายผีได้หยอกว่าจักเนาะเออ
แม่น ผีสิถามหั้นล่ะผีสิถามข่าว
ผีได้ถามเออถามข่าว
จ้า บัดนี้
ปู่จันว่าจั่งใด
เลาก็ว่า อั่น เพิ่นมาถามข่าวเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อืม
เออปู่ก็หูยินคือกัน
จ้า เพราะว่า อั่น ตั้งแต่เป็นคนอยู่ เขาก็ร้องถามเห็นอยู่ไสเขาก็เอิ้นน้านงน้านงจั่งซี้นะ
อืมรู้จักกันผีอยู่หั่นน่ะ
บัดนี้ จ้า แม่น
แต่กี้เป็นคนบ่ฮู้
แต่กี้เป็นคน
เลย
บัดนี้
เลยอั่นถามกันสนิทสนมกับเจ๊นงเรื่อย
จ้า บัดนี้เพิ่นเสียไป3-4 ปีแล้วเดะ แต่ว่ายังบ่มาอยู่
อื
ยังเฝ้าอยู่หั้นอยู่แหม
มเพิ่นก็ไปหาปลาคือกันเพิ่นมักหาปลาคือกันจั่งซี้บ่
จ้าเพิ่นก็แบบว่าตอนนั้นเพิ่นป่วยเนาะ
อืม
เพิ่นก็สิอยู่หั้นบ่ไปไสจั่งซี้นะ
อืม
สิห่วงหรือสิหยังก็บ่จักเดะ
สิมีห่วงหรือเพิ่นเคยไปเพิ่นก็สิไปหาอยู่จั่งซั้นติ
แม่นจ้ะ แต่ว่าห่าลางเทื่อไปน่ะบ่เคยพ้อ บ่เคยพ้อ หัวแต่พ้อมื้อวาน
เออเพิ่น
เป็นแบบไหนเป็นตัวเลยเหรอ
เสียง เป็นเสียงวิ่ง เสียงคนแล่นคือจั่งหม่นป่านำก้นเรานี่นะ
เสียงรอยตีนคนเลยบึบๆๆเลยบ่
จ้า ดังดังบุบบุบบุบดังบักแรงเลยเดะ
อื
ดังจนงวก เพราะว่าสัญชาตญาณคนเราเนาะ
ม
คันได้ยินเสียงปุ๊บมันสิงวกโลดเดะ <laughs> แม่น
อืมมัน เอองวกเบิ่งเลย บัดนี้เพิ่นนำฝันบ่ฝันบ่บัดนี้
บัดนี้ตกแลงมาเพิ่นก็นำมาบอกเป็นเฒ่าแม่บัดนี้
อือ
บ่รู้ว่าเป็นเฒ่าแม่อิหยัง แต่ว่าเพิ่นนั่นอายุนี่ประมาณ60กว่าปี 67 68
อืม
เพิ่นละบอกว่า อั่น เอ้า อีหล่าเบิ่งเอาเพิ่นว่า เหรียญเนี่ย เหรียญเนี่ยตัวเลขน่ะให้จำเอาเด้อนี่จำให้มันได้เพิ่นว่า
อืม
ไปส่องเบิ่งก็เห็น2430
2430
จ้า บัดนี้ย้านจำบ่ได้เนาะ หูเมียมากลางดึก
อืม
ก็เลยมากดโทรศัพท์ไว้ กด24กับ30นั่นล่ะ แล้วกดโทรออกน่ะแหมย้านลืมนะ
อืม
เพราะว่าโทรศัพท์เอาวางไว้ใกล้เจ้าของอะนะ
อืม ฝันน่ะฟ้าวจดเลยว่าซั่น
จ้า ฟ้าวกดโทรศัพท์ไว้เลย
อืม
24 กับ30นี่ล่ะ สี่ตัว เพิ่นให้มาสี่ตัว แต่ว่า อั่น ไปจับคู่เอาหรือว่ามักจั่งใดก็จับคู่เอา แต่อันนี้มันเป็นเลขความฝันเนาะ
เขาให้มาขนาดนั้นเลย
แม่นจ้ะ
อืม
24เดี๋ยวสิจดก่อนพี่น้อง
อืม 2430เนาะ
เอา
คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่คือได้มาจากความฝันเนาะเจ๊นงเนาะ
แม่นจ้ะ ได้มาจากความฝันก่อนผีสิหลอก
อืม
อั่น ผีสิหลอกผีหลอกแล้วแม่นบ่
อ้าวบาด
ตกแลงมาก็มาฝันบัดเนี้ย
อืม
จ้า
อืม
คิดว่างวดนี้เพิ่นอาจสิแล่นมาให้โชคก็ได้เดะ ฮ้วย ฟ้าวมาบอกโลดแหล้ว ย้าน อั่น บ่ทันเนาะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้กำลังจะเก็บกล้องพอดีเอาเจ๊นงลงรถมาวิ่งเอ้าอะไรเนาะมา
อืม
<laughs> เตะตะพืดตะพืด
แต่ตะพื้ตะพื้
เอ
เออ
ผีหลอกเพิ่น
้ย ผีหลอกเนาะ
แต่ว่าฝันอันฝันคักเลยเป็นโตเลย
แม่นจ้ะ จื่อเอานี่จื่อมันได้เพิ่นจ่มให้พร้อม
โอ
อย่าสิลืมเพิ่นว่า
้คือสิลืม
อย่าสิลืมเด้อเพิ่นว่า
อย่าสิลืมเพิ่นว่า
จ้า เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ล่ะ
เพราะว่าเจ๊นงก็ ฝันคิวตลอดอยู่ บ่ได้มางวดที่แล้วก็บ่ได้มาเนาะ
ครับ
ค่ะ
เราก็บ่ได้มาหลายงวดนะคะมางวดนี้ล่ะ แล้วก็น้องอิหยังก็ลูกสาว ลูกสาวก็มีเส้นบอกแม่ดีดี
อุ๊ย อันนี้น่ะ
อืม
บ่แม่นว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ นงน่ะบ่เชื่อลูกแหม
อืม
อืม
นั่งเขียนเลขอยู่
เออ
คิมมี่มาเว้าในความฝันให้ฟังว่าไปความฝันแล้วบัดนี้เห็นตัวเลขน่ะมันลอยขึ้นมาแม่
อืม
321 โอ๊ย คิมมี่เอ้ย ก็เลยว่าจั่งซี้
เออ
21น่ะแม่บอกเลาจนเมื่อยล่ะ
เออ
บ่มาดอก <laughs>
321 บ่
แต่นั่นมีแต่นั่น
โอ
งวดนี้
งวด
้
บ่เจ๊
บ่งวดที่ผ่านมาน่ะแหม
โอ
อืมที่ออก221น่ะ
้
แม่น
เจ้าปล่อยเลขได้บ่คะนี่
บ่ได้ปล่อย ยังว่าน้องว่าน้องลืมนั่นล่ะน้องว่ามัน
เออบ่ได้มา
คือ
บ่มาดอกน้องว่าจั่งซี้
ลูกสาวบอกว่าเลขลอยมา
แม่นจ้ะ
โอ้มันให้โชคคักอืม
หนูเห็นเลขลอยมาน่ะแม่ เห็นน้องกำลังเขียนเลขอยู่นะ
อ่า
อืม
เห็นเลขลอยมา321เนี่ยหนูฝันแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะฝันได้อีกตอนไหน
ลงแต้มหนึ่งกับ221
โอ้ยน้องล่ะ
เออ
เครียดให้แม่บัดนี้
โอ
แม่
้ ย
นั่นแหละที่ให้รางวัลที่หนึ่งแล้วไม่เอา หนูบอกว่าหนูอยากได้ของเล่นหนูจะได้สักทีไหมเนี่ย
อืม
เออ
<laughs> ได้แม่
<laughs>
โอ้ขอโท
งวดนี้แกฝันยัง
ษ ยัง
โอ
เออ้เดี๋ยวรอ
เอา
จอบเอา
จอบเอา
ยังไงมาบอกหน่อยเด้อเจนงเด้อ
จ้า
เสียดายเลยเนาะเจ๊นงนั่น
โอ๊ยไปด่าแม่ตะพึดตะพือว่าอั่น
ครับ อืม
หนูน่ะอยากได้ของเล่น แม่บอกว่าถ้าถูกเลขนำหนูนั่นแม่สิซื้อให้
อืม คันถามบ่ออกดอกคันเราบ่ถามคันเพิ่นบอกโลดนี่
แม่นจ้ะ มาบอก ย่างมาบอกซื่อซื่อเนี่ยแหม
มันสิแม่นกว่ากันอืม
ให้ 321มันมาออก221
แม่น
อืม
น้องเลยอั่น
โอ
น้อง้น่ะบอกกับลูกแม่น่ะให้ตำลาวเหนื่อยแล้ว 2112ไม่มาสักที บัดมาตำไทย โอ้โฮ
<laughs> เขาบ่ได้ให้ตำลาวเนาะเขาให้หยิบลอตเตอรี่เนาะเออ
โอ๊ ย แม่น
อืม
โอ้
น้องคิมมี่เนี่ย
แม่
น้อง
ส่วนมากแกจะ
ทำไมเป็นคนแบบ
จิมมี่
แม่นสามตัวเนาะ
นี้ล่ะ
แต่ว่าคันถามเอาว่าบ่แม่น
จ้ะ
ต้องให้เพิ่นบอกเองตาม
เว้าให้แม่ใหญ่เพิ่นฟังอยู่เดะว่า
อืม
ทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะแม่น่ะที่หนูให้น่ะไม่รู้ว่ามันจะฝันอีกตอนไหนเพิ่นว่า
โอ้ <laughs> น้องอยู่
เออ
จ่มแหม
ยังไง
น้องอยู่ป.ใด
เฮ้ย อยู่ ป.2 จ้ะ
ยังไงตามให้หน่อยเด้อเจนงเนาะ
จ้า
อัน
วันนี้เอาเลขผีไปก่อนเนาะ
เอาเลขผีไปก่อน
ไม่รู้จะฝันอีกวันไหนว่าซั่น
แต่ว่าต้องรอให้แกฝันให้เว้าให้ฟังเดะ คันเรา ဆောนี่มันบ่ถูกจักเทื่อ
เออ
อื
แหม
บ่ถือต้องท่าเลา
อืม
ม
ฝันคันฝันแล้วฟ้าวบอกโลดเด้อ
จ้ะ จั่งว่า
จักยามใดสิฝันเพิ่นว่าติน้องว่า
โอ๊ยจ่มให้แม่นั่นแหล้วว่าบ่ได้ของเล่น เป็นจั่งซี้ล่ะ เป็นอย่างงี้แหละ หนูให้รางวัลที่ 1แล้วอะ แม่ก็ไม่เอา เพิ่นว่า
โอ้เป็นตาให้โชค
อ้าวคิมมี่ฝันให้แม่ใหม่นะ ไม่รู้ว่าจะฝันอีกตอนไหนน่ะ เสียงใส่เราน่ะบัดนี้น่ะ ขึ้นเสียง <chuckles>
โอ้
ป. 2
ป.2 จ้ะ
บ่แน่เดะเพิ่นอาจจะให้โชครางวัลที่หนึ่งก็ได้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวอัน งวดใดก็ได้เนาะบ่ทางท่าถ้าเกิดว่างวดนี้เพิ่นบ่ฝันเออ
หรือเอา 32 ลงบ่
มาจากไหนครับ
มันเหลือ 32เดะของคิมมี่น่ะ
เอาเอาลงเอาลง
ก็นี่เด้ในพ.ศ.เกิดเจ้านี่ลงไปนำอีกเนาะ
เอาลงอีกก็ได้ค่ะพี่โบเอา32เท่านั้นล่ะ เอ้า
อืม
แกให้321
แม่นจ้ะงวดว่างหั้นมันออก21ว่างหั้น
มันออก 21
ลงแต้มหนึ่งน่ะ
โอ้เสียดายเนาะ
มันออก
221 เออ
อืม
เอาเลขผีไปก่อนแล้วก็เลขคิมมี่32
เอาเหลือตัวมันบ่ทันออกนี่เนาะ
ครับ
อืม
จ้ะ กับเลขผีแล่นไล่รถ แล่นนำรถ
ผี ผีวิ่งตามรถ
ผีแล่นนำรถ
ค่ะ
อัน2430นี่คือเพิ่นบอกในฝันเลยบ่
แม่นจ้ะ ให้เบิ่งเหรียญเนี่ย
อื
เบิ่งเอาเพิ่นว่า
ม เหรียญหยังเหรียญบาทบ่เหรียญหยัง
มันเป็นเหรียญสีเงิน แต่ว่ามันวงใหญ่แหม มันใหญ่คือเหรียญกระด้ง
โอ้แสดงเหรียญบาทเก่าเนาะ
จ้ะ
เป็นคล้ายๆเหรียญบาทเก่าเนาะค่ะพี่น้อง
เพิ่นบอกว่าจื่อให้มันได้เด้อเพิ่นว่า
ค่ะ